ครับพบกับคุณครูพัลลภ โบอาจนะครับ ในการทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป .2 นะครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันใน EP ที่ 6.3 นะครับ EP นี้นะครับคุณครูพัลลภจะมาสอนพวกเราทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 16 นะครับ จะเป็นหัวข้อ 3 ใหญ่นะครับ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ และก็ยังบอกอีกว่าสังเกตให้ดีๆ โจทย์ชุดนี้มีคำตอบหลากหลายนะครับ ก็แสดงว่าสามารถตอบได้หลายคำตอบนะครับ ในหัวข้อนี้ก็ยังเป็นการเปรียบเทียบจำนวน 2 หลักกับ 3 หลักเหมือนเดิมนะครับ แต่จะแตกต่างจากเดิมคือ โจทย์จะกำหนดจำนวนมาให้จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายนะครับ อาจจะเป็นเครื่องหมายมากกว่า หรือเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ แล้วให้นักเรียนนะครับ เติมจำนวนอีกจำนวนหนึ่งลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ นักเรียนนะครับ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะคุณครูบอกว่ามันเป็นการเปรียบเทียบเลข 2 หลักกับ 3 หลัก ฉะนั้นนะครับง่ายๆเลย ถ้าโจทย์กำหนดเลข 2 หลักมาให้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องเป็นเลข 3 หลักนะครับ ถ้าโจทย์กำหนดเลข 3 หลักมาให้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องเป็นเลข 2 หลักนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นักเรียนแค่ใส่จำนวนที่มีจำนวนหลักที่ตรงข้ามกับสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับ แต่ต้องเป็นเลข 2 หลักกับ 3 หลักนะครับ เพราะเราเรียนเรื่องอะไรครับ เราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน 2 หลักกับจำนวน 3 หลักนะครับ คุณครูพัลลภจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างในข้อ 1 ย่อยและข้อ 2 ย่อยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ข้อ 1 ย่อยนะครับ ข้อ 1 ย่อยโจทย์กำหนดมาให้คือ 54 54 เป็นเลขกี่หลักครับ 1 2 นับเลขได้ 2 ตัวก็คือเลข 2 หลักก็แสดงว่าในช่องสี่เหลี่ยมต้องเป็นเลขกี่หลักครับ ต้องเป็นเลข 3 หลักใช่ไหมครับ นักเรียนชอบจำนวนใดที่มี 3 หลัก นักเรียนสามารถเขียนลงไปได้เลยนะครับครูพัลลภชอบ 100 คุณครูพัลลภใส่ 100 เข้าไปนะครับ 100เป็นเลขกี่หลักครับ1 2 3นับได้3ตัวก็คือ3หลักนะครับเลข3หลัก มีค่ามากกว่าเลข2หลัก ถูกต้องไหมครับเป็นจริงใช่ไหม ครับแต่เวลาเราอ่านนะครับ นักเรียนต้องดูว่าเครื่องหมายนั้น ชื่ออะไรนะครับอย่างเช่นข้อนี้นะครับหันด้านกว้างไปทาง ขวา น้อยขวาแสดงว่ามันคือเครื่องหมายน้อยกว่าเวลาเราอ่านนะครับเราก็จะอ่านได้ว่า54น้อยกว่า100นะครับ ต่อไปมาดูในข้อ2ย่อยนะครับข้อ2ย่อยโจทย์กำหนดจำนวนมาให้คือ632 632เป็นเลขกี่หลักครับ1 2 3เป็นเลข3หลักก็แสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งในกรอบสี่เหลี่ยมต้องเป็นเลขกี่หลักครับ ต้องเป็นเลข2หลักนะครับเพราะเราเปรียบเทียบ จำนวน3หลักกับจำนวน2หลักนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นักเรียนก็สามารถใส่เลขอะไรลงไปก็ได้ขอให้เป็น2หลักนะครับ คุณครูพัลลภชอบเลข28คุณครูพัลลภก็ใส่28ลงไปนะครับ28เป็นเลข2หลักนะครับ เวลาเราอ่านนะครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเครื่องหมายนี้ชื่อเครื่องหมายอะไร หันด้านกว้างไปทางซ้ายมากซ้ายก็แสดงว่า มันชื่อเครื่องหมายมากกว่านะครับเราก็จะอ่านได้ว่า632มากกว่า28เป็นจริงไหมครับเป็นจริง นะครับก็แสดงว่าจำนวนที่เราใส่ลงไปใน ช่องสี่เหลี่ยมนั้น ถูกต้องแล้ว นะครับ เดี๋ยวในส่วนของข้ออื่นๆนะครับก็ให้นักเรียนลองทำดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ หากนักเรียนมีข้อสงสัยไม่มั่นใจตรงไหนก็ ถามคุณครูพัลลภได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราไปพบกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ